สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครัวพวงมาลัยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะ นี่ครัวพวงมาลัยเอง วันนี้ครัวพวงมาลัยจะพาทุกคนมาปิกนิกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารนอกครัวกันค่ะ นี่เอาวิวระหว่างทางมาให้ดูนะคะ จะเป็นสวนกะหล่ำค่ะ เป็นสวนมันค่ะ ดูวิวเพลินๆกันไปก่อนนะคะ ไปค่ะ ออกเดินทางกันค่ะ วันนี้เราจะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ อันนี้เป็นสวน เป็นไร่ข้าวโพดนะคะ อาจจะเวียนหัวนิดหน่อยนะคะ มีการข้ามสะพานเล็กน้อย ไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนกะหล่ำเหมือนกันค่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะทุกคน เป็นสวนกะหล่ำหมดเลยนะคะ ที่เห็นเป็นเพิงพักนั้นเป็นของเจ้าของสวนเขานะคะ เขาจะมาพักแล้วก็มาให้น้ำมานอนที่นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเพิงอย่างนี้นะคะ ทำชั่วคราว ก็จะมาให้น้ำผักให้น้ำมันอย่างเงี้ยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสวนผักกาดขาวนะคะ แต่ว่าเขายังเล็กๆอยู่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำเหมือนกันค่ะ น่าจะเป็นกะหล่ำหัวใจนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ เขากำลังห่อเลยค่ะ เห็นมีแสงแดดอย่างนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ค่ะ ชมบรรยากาศเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บผักกันนะคะ อันนี้เป็นต้นหน่อไม้ของเราเองนะคะ นี่ค่ะ หน่อไม้เยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ไปทำที่บ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกงผักกาด แกงแบบง่ายๆ แบบ บ้านๆให้ทุกคนดูนะคะ ก่อนอื่นก็มาเก็บผักกันก่อนเลยค่ะ ผักสวยมากเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ปลูกไว้เฉยๆ แต่ว่ามันสวยมันงามมากเลยค่ะ ผักที่เก็บนี่มันสวยแล้วมันก็อ่อนมากเลยนะคะ ทุกคนต้องเวลาเก็บนี่ต้องเบามือมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลย วันนี้เราจะเก็บเป็นแค่พอทำแกงหม้อหนึ่งเล็กๆนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เห็นแดดแรงอย่างนี้แต่ว่าอากาศเย็นมากเลยนะคะ เราจะมาเก็บเอาดอกมันด้วยค่ะ เป็นผักกาดชนิดเดียวกันนะคะ แต่อันนี้ต้นเขาจะโตแล้วเขาจะออกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวยแล้วก็สดมากเลยค่ะ ต่อไปไปเก็บผักชีสักเล็กน้อยนะคะ สวยเหมือนกันเลยค่ะ ผักชี หอมมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ผักชีก็เหมือนกันนะคะ ต้นมันจะอ่อนมากเลยค่ะ หอมมากด้วยค่ะ เก็บผักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บ อ่า ยอดมะระขี้นกอีกสักเล็กน้อยนะคะ เอามาใส่แกงผักกาดมันจะมีรสขมนิดนึงค่ะ อร่อยดี อันนี้ผักขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาแวะไปล้างไม้ล้างมือนิดนึงนะคะ ตรงนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน น้ำก็เย็นสดชื่นมากเลยค่ะ ต้องขออภัยนะคะที่ไม่ได้ให้ทุกคนได้ฟังเสียงธรรมชาติ เพราะว่ามันจะมีเสียงเครื่องสูบน้ำอะค่ะ ที่เขาสูบน้ำไปใส่สวนกะหล่ำที่เราเห็นเมื่อต้นคลิปนะคะ เสียงดังมากเลยค่ะ แต่บรรยากาศก็ยังดีอยู่เลยนะคะ ล้างไม้ล้างมือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำแกงผักกันเลยค่ะค่ะ เรามาล้างทำความสะอาดผักนะคะ หั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ น้ำสะอาดเราเอาเตรียมมาจากบ้านแล้วนะคะ ทุกคนกับอุปกรณ์นะคะ แต่ว่าไฟเราจะมาก่อเองที่นี่ค่ะผักสดสะอาดปลอดสารพิษค่ะ ล้างทำความสะอาดนิดหน่อยค่ะ ต่อไปก็ก่อไฟเลยค่ะ ช่วงนี้ต้องใช้วิชาเหมือนเราเข้าค่ายลูกเสือนะคะทุกคน โอเค ก่อไฟเสร็จแล้ว ตั้งหม้อเลยค่ะ อันนี้เราจะมาปิกนิกแบบบ้านๆนะคะ ใส่น้ำลงไป ปิกนิกแบบบ้านๆ บ้านนอกบ้านนอกเลยค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดแล้วก็ดื่มกาแฟชมธรรมชาติรอนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกนะคะ หอมแดงกระเทียม อันนี้ตำมาจากบ้านแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกรอบนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ผักเลยค่ะ เครื่องปรุงวันนี้เราจะใส่แค่เกลืออย่างเดียวเลยนะคะ เราจะเอาความหวานจากผัก แล้วก็ได้รสชาติแบบธรรมชาติธรรมดาเลยนะคะ ทีนี้ก็รอค่ะ เติมไฟสุมไฟเล็กน้อย ระหว่างรอให้น้ำแกงเดือดนะคะ กินขนมรอก่อนค่ะ แกงของเราก็สุกแล้วค่ะ เราจะเติมยอดมะระขี้นกของเราเมื่อกี้ลงไปนิดหน่อยนะคะ ถึงจะไม่ได้ปรุงอะไรมากแต่ว่าอร่อยมากเลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาทำเมนูอะไรหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหน ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ